สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่อง Zoom Sook ของพวกเรา ช่อง Zoom Sook ของพวกเรานี่ก็ จะ เป็นช่องที่ กระผมนะครับนายวิโรจน์จะนำ หนังสือ ที่ดีมีคุณค่า มาอ่านให้พวกเราได้ฟังกัน นะครับอย่างเช่น ตอนนี้ผมกำลัง อ่านหนังสือ เรื่องธรรมะประดับใจของ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับซึ่งเราก็อ่านมา10กว่าตอนแล้วนะครับ คือเขาจะแบ่งเป็นตอนๆนะครับอย่างครั้งที่แล้ว ที่เราเพิ่งอ่านจบไปนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อว่าอย่าอยากนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอ่านหัวข้อต่อมานะครับก็คือ เตรียมเสบียงให้พร้อมสำหรับภพชาติหน้า นะครับ ก่อนอื่นเราก็ ก่อนจะอ่านนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดู แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตาม เราก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดแชร์ไปในกลุ่มของพวกเรา ถ้า พวกเราเห็นว่า มันพอมีประโยชน์นะครับที่เราจะแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายของเรา ก็ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย นะครับ ว่าแล้ว เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ เตรียมเสบียงให้พร้อม สำหรับภพชาติหน้า พระพุทธองค์ทรงสอนไว้อย่างหนึ่ง ที่เป็นคุณอย่างยิ่งแก่ผู้ปฏิบัติ คือทรงสอนให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้อะไรอดีต ไม่ให้เพ้อฝันถึงอนาคต ทั้งสามประการนี้ไม่ได้หมายถึงที่เป็นโทษ แต่หมายถึงที่เป็นคุณประโยชน์เท่านั้น ที่ว่าไม่ให้อะไรถึงอดีตก็มีความหมายตรงตัวคืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปแล้ว แม้เป็นความสุข ความชื่นชอบยินดี ก็อย่าไปผูกใจอะไรถึง อยากให้กลับมาดำรงอยู่ต่อไป ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นไปไม่ได้ แม้ไปอาลัยอาวรณ์ปรารถนาให้เป็นไปให้ได้ ก็ย่อมจะต้องได้รับความทุกข์เพราะความไม่สมหวัง ถ้าเป็นความทุกข์ความไม่ชื่นชอบยินดีพอใจ ก็อย่าไปผูกใจอาวรณ์ถึง แต่จงปล่อยเสีย การนำใจไปผูกไว้กับเรื่องราวที่เป็นทุกข์เป็นความเศร้าหมอง ย่อมทำให้ต้องเป็นทุกข์ เดือดร้อนไม่สิ้นสุด ความทุกข์ร้อนควรจะหมดสิ้นไปพร้อมกับอดีตที่ล่วงไปแล้ว ผู้มีปัญญาพึงปฏิบัติตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ เมื่อคิดถึงอดีตให้หยุดเสีย ให้พยายามลืมอดีตเสีย จะได้พ้นจากทุกโทษของอดีต อย่างไรก็ตาม ที่ให้วางอดีตเสียนั้น ไม่ได้หมายความว่าให้ลืมอะไรอะไรทั้งหมดที่เกิดแล้ว ความลืมกับความปล่อยวางไม่เหมือนกัน พระพุทธองค์ ไม่ทรงสอนให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทรงสอนให้มีสติจำที่ควรจำคือจำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่ไม่เป็นกิเลส แต่ทรงสอนให้ลืมสิ่งที่เป็นกิเลส ที่ก่อให้เกิดกิเลสโทษทุกข์ ทุกอย่าง ไม่มียกเว้น ว่าให้อาลัยอดีต เรื่องนี้เพราะมีความสำคัญเป็นพิเศษ อดีตที่เป็นทุกข์เป็นกิเลสทุกอย่าง ต้องลืมให้หมดปล่อยให้หมด วางให้หมด อนาคตก็ไม่ให้เพ้อฝันถึง คือไม่ให้คาดคะเนว่าอนาคตจะได้ลาภได้ยศอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะการคาดคะเนล่วงหน้าเช่นนี้ทำให้ใจฟุ้งซ่าน ไม่สงบสุขในปัจจุบันด้วย และในอนาคตถ้าไม่จำเป็น และในอนาคตถ้าไม่เป็นไปตามคาดคิดก็จะเสียใจเพราะผิดหวัง สู้อยู่อย่างไม่คาดคิดถึงอนาคต อย่างมีกิเลสจะเป็นสุขสงบกว่า อยู่กับปัจจุบันได้มากเพียงไร ก็จะมีความสุขได้มากเพียงนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการทำอะไร ต้องตระเตรียมเพื่ออนาคต ขออีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าการเตรียมทำอะไรไม่ต้องตระเตรียมเพื่ออนาคต คือก็ต้องเตรียมเพื่ออนาคต การเตรียมอนาคตที่สำคัญมากอย่างหนึ่งก็คือการเตรียมอนาคต ในภพชาติเบื้องหน้า ทุกคนจะมีชีวิตอยู่ในชาตินี้อย่างมากก็ประมาณ100 ขวบปีเท่านั้น จะทุกข์จะสุขในภพชาตินี้ก็จะชั่วระยะเวลาที่ไม่นานเท่าไหร่ โดยเฉพาะผู้ผ่านพ้นวัยเด็กมา ศึกษาธรรมอยู่แล้วในขณะนี้ย่อมมีเวลาในภพชาตินี้อีกไม่นาน เลย ได้ความมั่งมีสีสุขลาภยศสรรเสริญในภพชาตินี้สักเพียงไร ก็ไม่อาจรักษาไว้ได้นาน แต่ภพชาติในอนาคตนั้นนานนัก หนา นับปีนับชาติไม่ได้ จึงควรเตรียมภพชาติในอนาคตมากกว่า ที่ท่านเรียกว่าเตรียมเสบียงเดินทางไว้ในสำหรับภพชาติข้างหน้า คือเตรียมบุญกุศลไว้ให้พร้อม ให้เพียงพอแก่ทางที่ไกล แสนไกลจนประมาณไม่ได้ บุญกุศลที่จะเป็นเสบียงเดินทางนั้นต้องประกอบด้วย ทาน ศีล ภาวนา การทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์จากโลภ โกรธ หลง จำเป็นที่สุด สำคัญที่สุด และก็มีโอกาสจะทำได้มากที่สุด เพราะไม่ต้องประกอบด้วยอะไรอื่นเลย ใจมีอยู่กับตัวเราเอง แล้ว กิเลสก็อยู่กับใจนั่นเอง ถอดถอนออกเสียให้เสมอ ทุกเวลานาที ทุกอิริยาบถ ย่อมได้รับผลเป็นเสบียง ที่พึงปรารถนาของนักเดินทางที่สุด เราก็ได้อ่านจบหัวข้อ เตรียมเสบียงให้พร้อมสำหรับภพชาติหน้าแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีความสุขกายสุขใจ แล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ ให้เพื่อนๆญาติพี่น้องได้ ฟังสาระดีๆมีคุณค่าแบบนี้เหมือนกับเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ